ใส่เป็นธีมร็อกได้นะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีแจ็คเก็ตยีนสวยๆมาแนะนำกันค่ะ เป็นแจ็คเก็ตยีนปักมือเย็บมือนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้อะไหล่มากกว่า100ชิ้นนะคะ ลูกค้าแวะมาชมกันได้นะคะ ตรงแขนเสื้อก็จะปักด้วยหมุดค่ะ เป็นปักมือนะคะ คอเสื้อก็ปักค่ะ ชุดนี้ปักลายหัวกะโหลกนะคะ คอเสื้อก็จะปักด้วยหมุดนะคะ หน้าอกชุดนี้อยู่ที่ 47 นะคะ ความยาวของชุดอยู่ที่ 27 ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็จะปักเยอะมากเลยค่ะ ใช้อะไรเยอะมากค่ะ ตรงนี้ก็จะปักเป็นหมุดดอกไม้นะคะ ใช้อะไหล่มากกว่า100ชิ้นค่ะ เป็นลายกะโหลก blocking นะคะ ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ เหมาะกับเทศกาลฮาโลวีนแบบนี้มากค่ะ ตรงนี้ก็ปักด้วยหมุดค่ะ ใส่เป็นธีมร็อกได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวทางเราจะมีคลิปใหม่ๆให้ไปชมอยู่เรื่อยๆนะคะ ลูกค้ารอชมได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ